สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆ ท่าน ส้มฉุนกลับมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอโทษท่านผู้ฟังทุกๆ ท่านที่ห่างหายไปโดยที่ไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยนะคะ เพราะว่างานประจำเรียกตัวกลับไปทำด่วนๆ เลยค่ะ ห่างหายไป 1 ปีเต็มๆ เพราะว่าสถานการณ์โควิด ตอนนี้นะคะ ทางฝั่งอิตาลีสถานการณ์ของโควิดดีขึ้นตามลำดับ และวันจันทร์ที่ 17 พฤษภานี้นะคะ คนที่มีอายุ 40 ถึง 49 ปี จะได้รับการฉีดวัคซีน ซึ่งส้มฉุนก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วยที่จะได้รับวัคซีน ตอนนี้นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆ สำหรับประเทศอิตาลีนะคะ ตอนนี้ฉีดวัคซีนไปแล้วเกือบ 20 ล้านคน จากจำนวนประชากรทั้งหมด 60 ล้านคน 3-4 วันที่หายไป ส้มฉุนก็สามารถจัดระเบียบตารางเวลาในการทำงานของตัวเองได้แล้วนะคะ และก็จะมานั่งประจำการอ่านนิยายให้กับท่านผู้ฟังได้รับฟังกันต่อไปนะคะ และก็ส้มฉุนขอขอบพระคุณมากๆ สำหรับทุกกำลังใจและความห่วงใยที่ส่งมาให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ เรามาต่อนิยายเสียงเรื่องเพื่อนไม่รักกันนะคะ ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกๆ ท่านค่ะ สวัสดีค่ะ